Red Cafe มารวมกัน
เรื่องของการบิวอ่ะพี่อ้ำตอนนี้แมนยูอ่ะใช้ฐานบิวคือ3เซนเตอร์ใช่ไหม3เซนเตอร์
ใช่ครับ
มีมิดฟิลด์ตัวล่างอีก2วิงแบ็กอีก2เท่ากับแมนยูอ่ะมีฐานบิวอ่ะประมาณ7ตัวเลยนะเหตุผลที่เราซื้อโอนาน่าเข้ามาเนี่ยเพราะเขาเป็นผู้รักษาประตูใช้เท้าได้ดีตอนนั้นเป็นลูกน้องเก่าเทนฮากด้วยฟอร์มการเล่นนัดชิงแชมเปี้ยนลีกผลงานดีอินเตอร์พร้อมปล่อยแมนยูไปจ่ายเงินมา
อืม
40-50 ล้านปอนด์มาแทน DKR แล้วไม่จบด้วยนะจ่ายมาเนี่ยไม่จบด้วยเหมือนต้องหาใหม่ด้วยแต่วัตถุประสงค์ที่เราซื้อมาตอนนั้นเพราะว่ากะให้ทำบอลบิวไงให้เขาออกบอลจากเท้าให้ช่วยอะไรแบบนี้ซึ่งเขาจะมีประโยชน์นะครับเวลาที่แบบคู่ต่อสู้จะมา
อืม
pressing คู่ต่อสู้จะไม่ค่อยกล้าบีบโอนาน่ามากสุดอะไรแบบนี้ลองสังเกตดูนะคู่ต่อสู้จะไม่ค่อยกล้าบีบโอนาน่ามากแต่หลังๆมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดบอลดีขนาดนั้นบางทีได้บอลเตะออกไปเลยก็มีไอ้ช่วงแรกๆเนี่ยผมบ่นนักเตะแมนยูหลังๆมาเนี่ยผมบ่นโอนาน่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ย้อนกลับไปที่ผมพูดเมื่อสักครู่เราใช้ฐานบิวเนี่ย3เซนเตอร์2มิดฟิลด์ตัวล่างแล้วก็2วิงแบ็กเท่ากับคุณมีฐานบิวเนี่ย7ตัวคุณอาจจะไม่ต้องใช้ผู้รักษาประตูที่มีความสามารถในการออกบอลจากเท้าได้ดีอะไรขนาดนั้นก็ได้คือมันจะเป็นต้องมี option ทางเลือกตรงนี้นะครับฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยผมไปงานของคาราบาวไปเจอชไมเคิลเขาก็บอกนะครับว่าเฮ้ยมันจะเซฟอย่างเดียวไม่ได้แล้วมันจะเป็นผู้นำในเกมรับออกคำสั่งดีไม่ได้คุณต้องออกบอลจากเท้าได้ดีด้วยแต่วัตถุประสงค์ที่เราซื้อโอนาน่ามาคือกะให้ออกบอลจากเท้าไงซึ่งระบบบอลอโมริมเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะตัวบิวมันเยอะตัวต่อบอลเซตบอลแล้วยิ่งเป็นปรัชญาของบอลด้วยมันไม่ต้องใช้บอลวางยาวข้ามลายขนาดนั้นมันเป็นบอลสั้นใช่ไหมล่ะต่อบอลเคาะบนปึ้งปังปึ้งปังอยู่กลางสนามอะไรแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้เข้ากับแผนอโมริมขนาดนั้นไหมทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันเลยนะครับก็ให้ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วกันว่าหลังจากนี้อนาคตของโอนาน่าจะเป็นยังไงแล้วบายินดีจะได้รับโอกาสลงสนามไหมแล้วผลงานจะเป็นยังไงแล้วอโมริมจะเลือกใคร รอดูกัน